สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เต้า <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยจะลากแล้วนะ เดี๋ยวมาดูรถแรงครับ จมครับ ต้องใช้โรโบคอปลากอู้ เฮ้ย เกือบโดนต้นไม้ครับ รถแรงครับ สิตำฮอดต้นไม้แล้วครับ โอ้โรโบคอป สองร้อยยี่สิบห้าครับคันนี้เสียเตาเสียเตา ฝาไทยก็บังครับ โอ้บางนกแก้วเขา ห่างเลย จอดรอครับ วันนี้สมาชิกใหม่ครับเสียเจครับ ดัมซิ่งเมืองฝางรถดัมแห่งเมืองฝาง มาช่วยงานครับ วันนี้เราวิ่งกันอยู่หกคันครับ เสียเจครับ ไม่มีงานครับเนี่ย ดินนี้ดันยากมากเลยเนี่ย เป็นดินเหนียวครับดิน ดินสระแล้วใช้รถไถสี่สิบห้าแรงม้าครับ ดู มาไม่ทันเลยครับ ได้ เห็นช็อตเด็ดนิดเดียว <laughs> ได้มาทันนิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูเสียเต๋าครับจะถอยถึงไหม โอ้โห แล้วเราก็เทอัดไว้ซะเยอะเลยครับนี่ แบบนี้ดันเหนื่อยเลยครับนี่รถไถ ดันยากด้วยนะแบบนี้ อากาศร้อนมากเลยครับโอ้โห ร้อนแต่เช้าเลย มาครับเสียเตาครับ เริ่มเลย รถแรงครับรถแรง เยี่ยม โอ้เตือนดบ รถแรงรถแรง อ้าวเกม <laughs> โอ้โห เอาลงเอาลงเอาลง ยกถอยหลังก่อน เดา เอาลงเลย ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน เออพุ่งเลยระวังกับตอไม้ด้วยนี่ เออหนูเฮ้ยเวีย เตือนดบครับ เป็นอู่สงวนศักดิ์ครับคันนี้สวยงามครับ โอ้จะขึ้นตรงนี้เลยวะ โอ้ ขยับแล้วครับเซเจ อ๋อ ไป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  เซเชนครับต่อไป ต้องรอรถไถทำทาง ว่านี่ครับจะเอามาเท ตรงนี้เพราะเป็นแอ่งรถดำถอยเข้าไม่ถึงครับ โอ้ เดี๋ยวจะให้เซเชนลองทางหน่อยสิ รถแรงรถแรง หูแทบแตกครับแต่ละคันเนี่ย บอกเลยงานนี้ กินยากครับ รถไถ บานบาน รถแรงอยู่แล้วเซเชนอ่ะ รถไถดันจะไม่เข้าแล้วครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูซีรีส์หน่อยสิ ยึดเลยแรงยึดเลย เยียบ โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง เจ้าหนกตระดบนะ เอ้า โอ้มึง ดูท่อครับดูท่อ สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ โอ้โห นี่แต่ก่อนใหญ่ๆเลย ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ ต่อไปคิวเรานี่หว่า โอ้โห เข้าเทได้ไหมเนี่ยไอเชนเอาขี้ตมไปเทไว้ด้วย ต้องรอรถไถดันทำทางครับ เราก็ต้องรอครับ เพราะว่าเราต้องเทตรงนี้แหละ เอ๊ะแกถ้าแกมาดันตั้งแต่เช้าน่าจะทันอยู่นะ ดันทำทางไว้ แต่แกเพิ่งมาดันครับเนี่ย ไหวบอลลูกเพ ได้ครับ ส่งถึงที่ครับส่งถึงที่ โอ้โหอากาศร้อนแต่เช้ามากเลยครับวันนี้ น่าจะฝนตกนะวันนี้นะ ดูจากสภาพอากาศแล้ว ฟ้าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยครับนี่ ดูอะดำหงายไปข้างหลังครับเอ้ยโอ้ ยกดำสูงเกินครับเราต้องยกดำไม่ต้องให้สุดครับ พอยกดำสุดปุ๊บดินมันก้อนใหญ่มันก็ดึงดำเราไปข้างหลัง อันตรายครับ ต่อไปก็แม็กมือมีครับ วันนี้เราวิ่งกันหกคันครับระยะทางก็พอสมควรนะวันนี้ ขาหนึ่งก็ประมาณสัก กิโลสองกิโลได้มั้ง ไกลครับ งานเทในหมู่บ้านนะที่จริงอะ ไกลๆก็ต้องสู้เอาครับช่วงนี้ เลิกงานก็จอดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ